จูงมือผมนะครับไปไปเจอกับคุณแม่เราก็ได้มีการปรับความเข้าใจกันนะครับผมก็ได้มีการขอโทษคุณแม่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยล่วงเกินอะไรนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ประกาศบนเวทีว่าจะเลื่อนการฌาปนกิจออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดนะครับเพื่อที่จะให้มีการผ่าศพน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะรู้ความจริงว่าเป็นยังไงกันแน่นะครับแล้วคุณแม่เขาก็ ให้อภัยผมแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อกี้ก็ได้มีการคุยกับคุณแม่คุณแม่เขาก็จับมือผมนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ ผมก็ออกมาเดินเพื่อน้องอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ความเห็นไปในทางเดียวกับคุณแม่ก็ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะครับ เดี๋ยวคงจะต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยเนี่ยเอ่อผมก่อนมาเนี่ยผมก็คุยกับอาจารย์เดชากับทนายรณรงค์ทนายรัชพลมาก่อนแล้ว เห็นนะครับสั้นเนาะ เดี๋ยวชาปนกิจเข้าไปถามเรื่องของอาจารย์เดชาดีกว่า ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ให้อภัยผมแล้วนะครับแล้วก็ผมได้ขอโทษคุณแม่นะครับในสิ่งที่เราเคยล่วงเกินไปเราเป็นเด็กนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เอสุภชัยที่เป็นกาวใจให้นะครับให้มีโอกาสได้ได้ได้เจอคุณแม่ได้พบคุณแม่คุยกันเป็นการส่วนตัวนะครับก็คุณแม่
คุยกันก่อนเวทีไหมหรือว่า
ข้างบนนะครับหลังจากที่คุณแม่ลงจากเวทีมาแล้วแล้วก็ได้คุยกันแล้วแหละว่าคุณแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยจะสู้ไปด้วยกันนะครับ
แม่ก็พูดเหรอคะว่าเดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกัน
ใช่ครับคุณแม่ได้บอกได้จับมือผมแล้วว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน
จากนี้ทนายจะอยู่ในทีมเดียวกันกับทนายเดชากับ
กับทนาย
ก็ เดี๋ยวเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วครับมีอะไรก็ช่วยกันนะครับ
แล้วพี่อาทนายตั้มรู้สึกไงที่วันนี้แม่พูดว่าแบบว่ายุติการแบบ
ก็ทุกพอทั้งคนทุกคนในในฮอนะครับก็ดีใจก็ปรบมือให้คุณแม่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับที่ติดตามข่าวนี้เนี่ยได้ดูการไลฟ์สดหรือว่าได้ดูเทปทีหลังอ่ะนะครับก็รู้สึกชื่นชมคุณแม่นะครับ
อ่า อ่า เหมือนว่าพอแม่พูดครั้งนี้แบบอย่างในออนไลน์โซเชียลก็เหมือนให้อภัยแม่หมดเลย
มันเหมือนปลดล็อกเลยมันเหมือนปลดล็อกเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
อย่างอย่างอย่างคดีที่เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุเหมือนแบบตอนนี้มันมีหลักองหลักฐานอันนี้จริงไหมคะพี่
มันมีหลายอย่างนะครับที่มันเป็นข้อพิรุธในคดีเดี๋ยว
อ่า
รอให้เจ้าหน้าที่ออกมาอีกทีนึงดีกว่านะครับก็เดี๋ยวชันสูตรใหม่เดี๋ยวคงจะทราบอะไร
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนอะคะพี่ตั้มคะ
เออระยะเวลาเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปรึกษากันอีกทีแล้วเดี๋ยวไปสอบถามทางหน่วยงานที่จะมีการผ่าตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง
คาดว่าประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนอะไรเงี้ยประชาชนก็ยังแบบยังยังอยากรู้ยังอยากทราบนะตรงนี้อะค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวถามวันรู้วันแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ก็มีเป็นทิศทางที่ดีแน่นอนใช่ไหมพี่
แนวทางที่ดีครับแนวทางที่ดีครับ
ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปนะครับเราอย่าเพิ่งไปฟันธงนะครับ
อ่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับครับ
ใหม่นิดนึง